สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang chanal นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาแบ่งปันนะคะ สูตรปักหลักร้อยนะคะของรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ ที่สมาชิกขอมานะคะแอดก็ไม่รู้ว่าปักหลักร้อยเป็นยังไง เพราะว่าแอดไม่เคยลงเลยนะคะ แต่ว่าแอดก็ไปคิดค้นมานะคะ สถิติเข้ามา ห้าสิบ งวดนะคะ เพราะว่าแอดดูย้อนหลังแล้วก็ลองคำนวณ <coughs> ลองคำนวณย้อนหลังดูนะคะ สูตรทุกสูตรเป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วแต่ที่สมาชิกจะตามหรือว่าไม่ตามก็ได้นะคะ สูตรทุกสูตรก็เป็นแนวทาง สมาชิกบางคนบอกว่าเป็นสูตรมั่ว ถ้าเราทุกทุกสูตรก็เป็นสูตรมั่วหมดนะคะ แต่ว่าว่าคนจะตามแล้วเลขมันเข้าหรือเปล่าประมาณนี้เนาะอ่ะสูตรนะคะ ถ้าสูตรไม่เดินแล้วเราจะเอามาให้สมาชิกตามได้ยังไงเนาะที่เราไม่ได้เทสก่อนแล้วเอามามาลงมั่วๆมันก็ไม่ใช่นะคะ เราต้อง test ก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะลงมือตามนะคะอ่ะสมมติว่าเรา test แล้วมันดับไปสี่ห้างวดอุ้ยสูตรนี้ทำไมมันยังตายอยู่อ่าถ้ามันตายเราอย่าไปฝืนตามนะคะ เราสามารถไปตามแอดท่านอื่น แล้วก็ไปตามสูตรอื่นก็ได้นะคะ สูตรทุกสูตรที่แอดลงให้ก็คือเป็นแนวทาง แล้วแต่ที่จะตามหรือว่าไม่ตามก็ได้นะคะ อันนี้สูตรคือสูตรปักหลักร้อยที่สมาชิกขอมาแอดก็เอามาลงให้ของหวยรัฐบาลไทยนะคะ แอดจะทำสถิติสามงวดให้ดูนะคะสามงวดให้เราคิดคิดอ่าย้อนหลังไปดูก็ได้นะคะ ว่าสูตรมันตรงกับสูตรแรกที่แอดลงให้หรือเปล่านะคะ สูตรนะคะมันก็จะเป็นใช้เลขบวกกันเหมือนเดิมนะคะ เป็นสูตรที่คำนวณแกะรหัสออกมาก็จะเป็นเลขบวกกันนะคะอ่าเป็นสูตรง่ายๆอ่ะมาดูกันเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ หลักสิบบนที่สี่นะคะ ก็จะได้ห้ากับหกนะคะ มาบวกกันห้า หกบวกกันก็จะได้สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคือตัวแรกนะคะ เท่ากับสอง สองบวกด้วยหนึ่งตัวที่สองนะคะ เท่ากับสาม สามบวกด้วยหนึ่งตัวที่สี่เท่ากับสี่นะคะ สี่บวกด้วยหนึ่งตัวที่ห้าเท่ากับห้านะคะ แล้วก็มาบวกสี่นะคะ อันนี้คือสี่นะคะ บวกสี่เท่ากับเก้าเราก็จะนำไปปักหลักร้อยนะคะ ไปปักหลักร้อยของงวดถัดไป เราก็จะได้เลขออกมานะคะ ได้เลขออกมาก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า นะคะ เราก็มาดูว่าหลักร้อยของเรามันเข้าหรือเปล่านะคะ หลักร้อยในงวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ สิบเจ็ด มกราคมก็จะเป็นเก้านะคะ หลักร้อย มีไหมคะ เก้า อันนี้เข้านะคะ อ่า ถัดไปเลยนะคะ สาม บวกด้วยห้านะคะ เท่ากับแปด อ่า เราก็เอาแปดมานะคะ มาบวกด้วยหนึ่งตัวที่หนึ่ง เท่ากับเก้า บวกด้วยหนึ่งตัวที่สอง เท่ากับ สิบนะคะ บวกด้วยหนึ่งตัวที่สาม อ่า สิบ บวกหนึ่ง เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ บวกด้วยหนึ่งตัวที่สี่ เท่ากับสิบสอง แล้วก็บวกสี่ เท่ากับหกนะคะ เราก็จะได้เลข แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก นะคะ เราจะนำมา มาปักหลักร้อยนะคะ อันนี้คือศูนย์เข้านะคะ มานะคะ ศูนย์ แล้วเราจะมาดูในงวดวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ มาดูงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ อ่า เราจะมาดูงวดวันที่ อ่า สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะคะ สิบหกกุมภาพันธ์ก็เป็นงวดถัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสูตรนะคะ เป็นสูตรเดิมนะคะ สี่บวกสี่ เท่ากับแปดนะคะ เราก็จะได้แปดบวกด้วยหนึ่งตัวที่หนึ่งเป็นเก้า บวกด้วยหนึ่งตัวที่สองก็เป็นสิบ บวกด้วยหนึ่งตัวที่สามก็เป็นสิบเอ็ด บวกด้วยหนึ่งตัวที่สี่ก็จะเป็น สิบสอง บวกด้วยสี่ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสิบหก ก็จะได้เลขตัวเดิมนะคะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก นะคะ แล้วเราจะมานำไปปักหลักร้อยนะคะ ปักหลักร้อยของงวดวันที่สิบหกนะคะ เราจะมาจับคู่โต๊ดนะคะ จับคู่โต๊ดเราก็จะได้เลข แปด เก้า หลักร้อยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เรียงลงมาเลยนะคะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก อ่า เราจะนำไปลากก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แปด เก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก คู่โต๊ดบนนะคะ สองตัวบน แล้วก็ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก หนึ่งสอง หนึ่งหก สองหก คู่โต๊ดบน สองตัวบนนะคะ ให้เราไป จับตัวดับนะคะ อันนี้สูตรนี้นะคะ เป็นสูตร สูตรที่ ที่หนึ่งของปักหลักร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะตรงกับสูตรที่แอด ลง สูตรที่แอดลงให้ ว่ามันชน ถ้าเราจับชนนะคะ ให้เราเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราชอบ อ่า ตัวไหนที่มันเป็น อ่า อันนี้คือสูตรนี้นะคะ เห็นไหมคะ สูตรที่เราบวกสามคงที่แล้วก็บวกหนึ่งบวกสองนะคะ รัฐบาลไทยของงวดวันที่สิบหกนะคะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งบนก็จะมีเก้าศูนย์สองนะคะ อันนี้คือเก้าศูนย์สอง แล้วเรามาดูนะคะ ว่า ถ้าเราชอบว่ามันตรงกันนะคะ ให้เราเน้นไปเลยนะคะ เก้า ศูนย์ เนี่ย ให้เราเน้นหลักนี้นะคะ ให้เราเน้นหลักนี้ เน้นเก้าใช่ไหมคะ เก้าก็จะเป็น เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์แปด แล้วก็สอง สองแปด สองหนึ่ง สองหก อันนี้คือเน้นบนนะคะ ตัวที่ตัดออกเราก็ตัด แปดหก แปดหนึ่ง หนึ่งหก เราตัดออกนะคะ มันก็จะประหยัดต้นทุนเราลงมาอีกนะคะ แต่ว่าถ้าหลักร้อยนะคะ ให้ ให้เรามันชนกันกับ กับสูตรที่แอดลงให้สูตรนี้นะคะ ให้เรานำไปลากก็ได้นะคะ นำไปลากนะคะ แล้วก็นำไปปักหลักร้อยให้เน้นเลยนะคะ เก้าศูนย์สอง นะคะ ปักหลักร้อยแล้วก็วิ่งบนด้วยนะคะ เป็นสูตรที่นำมาประกบกันแล้วก็ชนกันนะคะ แอดก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะ เฮงเฮงรวยๆทุกท่านนะคะ สูตรทุกสูตรเป็นแค่แนวทางแล้วแต่ พิจารณญาณในการรับชมหรือว่าตามนะคะ วันนี้แอดก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามแอดอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ